โรงสีขายหมูสวัสดีครับ วันนี้มา เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ผมสั่งออนไลน์นะครับ นี่ครับจักรยานคันเดิม Modify มีแบต2ลูกนะครับผมเดี๋ยว ชุดนี้จะเปลี่ยนแบบของเดิมๆนะครับ โอเคครับ เปิดฝาเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูแบตเตอรี่ก่อนว่า จะตรงปกหรือเปล่านะครับ โหหนักมาก น้ำหนักผมลองชั่งแล้วนะครับ อยู่ประมาณ15 กิโลนะครับ แบต4ลูก โหหนักมากครับ15 กิโล เกือบ16 กิโลนะครับผม อ๋อแถมสายไฟนะครับ สายไฟมาทั้งหมด3เส้น มีแค่นี้ครับนี่ครับ สายไฟมา3เส้น มาดูครับว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับ ครับ ไปถามที่ร้านอยู่ประมาณ 2,500 นะครับผมตัวนี้ผมสั่งออนไลน์ครับอยู่ที่ประมาณ 1,710 บาทนะครับผมผิดทางครับ ไม่เป็นไร โหหนักจริงครับ ชึบ อ๋อยี่ห้อเดิมนะครับผม นี่ครับยี่ห้อเดิม โอ้ต่อลูกก็หนักจริงครับ ทั้งหมด4ลูกครับผม โอเคตรงปกเดี๋ยวลองวัดไฟดูนะครับผมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ปึ๊บ โอ้ ได้อยู่ที่ 12.92 นะครับผม ลูกนี้นะครับลูกที่1ลูกที่2ครับได้ที่เท่าไหร่ ไฟก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าเป็น แบตชาร์จนะครับผม ตัวนี้ก็ 12.91 นะครับ อ่ะ ลูกที่3 12.91 นะครับผม โอ้โห ดูดีครับผมว่ารู้สึกว่า สั่งออนไลน์ตอนแรกไม่มั่นใจนะครับผมว่าจะสั่งที่ร้าน เลยลองสั่ง 12.93 นะครับตัวนี้ ตัวนี้หนักกว่าเพื่อนครับ ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ครับมี serial number ด้วยนะครับแล้วก็มี QR code โอเค แบตอยู่ตรงที่พักเท้าตรงกลางนะครับผม น็อต4ตัวครับ เปลี่ยนไม่ยากครับ ตึ๊บ เปิดฝาครับผมนี่เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ4ลูกโอเคครับดึงออกมาครับ ขันน็อตก่อนนะครับผม ดึงจุกออก รู้สึกว่าผมจะต้องเปลี่ยนสายไฟด้วยนะครับเพราะว่า รู้สึกสายไฟเส้นเล็กครับ ถ้ากลัวต่อผิดนะครับผมแนะนำให้ ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ่ายรูปขั้วแบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับผม ถ้าไม่ชำนาญนะครับ ตัวนี้ผมก็จะ มานี้ครับ ถอดออกครับ รู้สึกทางร้านไม่ได้แถมน็อตมานะครับผม แถมแค่สายไฟ ถอดออกหมดเลยครับ เพราะว่า มันจะต้องถอดสองฝั่งนี้ออกก่อนนะครับผมเพราะว่า แบตมันอยู่ด้านในนะครับมันสอดเข้าไปด้านใน ก็จะถอดออกหมดเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ดีครับกันพลาดนะครับผม เพราะว่าถ้าแบตพวกนี้ถ้าช็อตนี่คือสายไฟไหม้เลยนะครับผม อาจจะเกิดความเสียหายได้ครับโอ้ เรียบร้อยครับดึงออกมาครับ ปึ๊บโอ้โห ดูสภาพครับ ตาบูดตาบวมหมดแล้วครับผม นี่ครับผมสภาพ เดี๋ยวผมเพื่อ ความถูกต้องนะครับผมก็จะถอดมา เรียงเลยนะครับผม ตามตำแหน่งเลยนะครับการพลาดนะครับผมถอดออกมาตามนี้ครับเรียงแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่ จะไม่ให้ผิดนะครับผม ก้อนนี้ก็บวม ดูก้อนด้านไหนครับโอ้โหแน่นครับ ดึงไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย
มันบวม
บวม ไม่ได้เปลี่ยนสักที นี่ครับแบตบวม โอ้โห ดีไม่ระเบิด เนี่ย ตัวนี้ก็จะเรียงแบบนี้นะครับผม เรียงให้มันเหมือนเดิมนะครับกันพลาดนี่ครับ ต่อไปก็ ใส่เข้าไป ใส่แบบรูปทรงเดิมเลยนะครับ เฮ้ยของเดิม ก็มี QR code ว่ะ มี ของใหม่ก็มี ของเดิมก็มี QR code นะครับผม ของใหม่ก็มีของเก่าก็มี นี่ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม สายไฟผมว่า รู้สึกว่านี่ครับ สายไฟน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าดูดีกว่า โอเคลองเปลี่ยนเลยครับ เหมือนเดิมครับวิธีการก็ รูปทรงเดิมครับ สายไฟยังไม่ต้องต่อครับเราต่อแบบนี้ก่อนครับ แดง เข้าแดงเข้า แดงเข้าแดงนะครับผม มานี้ครับ นี่ครับ12 12 4ลูก12 4 48นะครับผม ก็ต่อประมาณนี้ครับ ถ้าแบตใหม่อย่างนี้นะครับแนะนำว่า ชาร์จให้เต็มนะครับผม ชาร์จให้เต็มแล้วก็รอ หลังจากเต็มก็ถอดปลั๊กนะครับผมแล้วก็รอให้มันเย็นนะครับ ให้ตัวอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่มัน เย็นลงก่อนนะครับ ค่อยนำไปใช้งานนะครับผม นี่ครับปิดจุกยางครับ วันนี้ก็จะต่อสีแดงเหมือนเดิมครับ แดงเข้า น้ำเงิน สีแดงคือบวกนะครับผม สีน้ำเงินคือไฟ ลบนะครับขันแค่ตึงมือครับ นี่ครับใส่ประมาณนี้ครับ ไม่น่ายากครับ ผมใช้มาประมาณ3 ปีแล้วนะครับผม ก็ใช้มาอย่างยาวนานครับ ขวดนี้ก็จะเป็น เด้งออกครับ ปึ๊บยัดเข้าไปครับ แน่น เปลี่ยนที่ร้านเฉพาะแบตก็ 2,000 เขาบอกว่าประมาณ 2,500 นะครับผม แต่ถ้าเราเอาแบตเตอรี่เก่าไปเปลี่ยนจะได้ลูกละ100 บาท แต่ผมไม่แน่ใจว่าแบตผมมันบวมครับ ไม่รู้ว่าจะรับเปลี่ยนหรือเปล่าผมก็เลย ลองสั่งออนไลน์ดูนะครับ นี่ครับ ต่อง่ายครับ ตามสีเลยครับนี่ครับปิดจุกยาง เดี๋ยวผมจะรื้อไฟ เส้นเก่าออกหมดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวข้ามขั้นตอนเลยครับอันเดิมผมทำเป็นสวิตช์ สลับแบตเตอรี่นะครับผม ถอดออกครับคลิปเดิมผมทำแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้ถอดออกเลยครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผมนี่เป็นแจ็คถอดออกแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ถอดออกไปครับนี่ ต่อไปก็ลองเพียวๆครับ ใส่ไฟครับใส่ขั้วลบก่อนก็ได้ขั้วบวกก่อนก็ได้ครับบางคนก็คิดมากครับไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวลองวัดไฟก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูว่า น่าจะ40กว่าๆนะครับ48 49 50อยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันมี จุดทศนิยมนะครับ ลองวัดดูครับ ได้ที่เท่าไหร่ ได้ 51.6 นะครับผม 51.6 โวลต์ ใส่เข้าไปครับผมจะใส่ขั้วลบก่อนนะครับผม จริงๆก็ใส่ได้หมดแล้วครับ เราก็ จริงๆก็แนะนำสับสวิตช์ก่อนนะครับ แต่ผมต่อตรง ไม่แนะนำครับ ใส่เข้าไป อาจจะมีไฟแลบนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ครับมันจะมีแป๊ดๆนิดนึงนะครับผมแต่ถ้า มีเบรกเกอร์ก็ดีครับนี่ครับดังปัก อย่างนี้ครับ เสียงไฟแลบนิดนึงครับผม อึ๊บโอเคขันเรียบร้อย ลองเปิดสวิตช์ เดี๋ยวลองขี่ดูก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองไปขี่ดู ลองทดสอบ ความแรงได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยว เราไปใช้ก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยชาร์จ เพราะถ้าชาร์จมันชาร์จยาว ใช่ก่อน ปิดฝาแป๊บเดียว ฝา มีธุระครับต้องใช้จักรยานนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จก็แนะนำว่าให้ชาร์จยาวไปเลยครับครั้งแรกนะครับผม ชาร์จให้มันเต็มแบบยาวๆไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ประหยัดไป800นะครับผม ทนไม่ทนค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค สวยงาม